เริ่มเรื่องแรกกันดีกว่า แต่มันมีแบบผีประจำออฟฟิศไหมเพราะว่าเราก็อยู่ตู้ซ่อนหมีด้วยกัน
Sample sample
Sample
sample ก่อน
แหม เราอะเคย
ออฟฟิศเก่า
เอออุ้ยจะบอก
ให้เขาเล่าออฟฟิศเก่าเพราะเรามาออฟฟิศใหม่
อ่ะ
เออเอาพี่เล่าไปก่อน
อ่ะ ออฟฟิศเก่าจะบอกว่าเราทำงานที่ตึก
แถวย่านอารีย่านอารี
อายานารียานารีเขาบอกว่าตอนเขาเรียกซิมแสมาดูมาดูมาดูที่อ่ะเขาบอกว่าจุดเนี้ยมันมีคนเป็นตรงเสาตรงเสาพอดีมีคนอ่ะยืนอยู่
ก่อนจะย้ายมา
ยืนอยู่ตลอดเขาเหมือนเขาคุมปกปักรักษาอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกตั้งแต่รุ่นก่อนพวกหนูจะเข้าอีก แล้วทีเนี้ยเหมือนกับว่ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะ จนจนมีพี่หนูอะที่ทีมตู้ซ่อนหมีคนนึงเป็นครีเอทีฟคนเก่าก่อนที่ดอนจะมาเขาเดินมาปุ๊บเขาทักว่าอะไรรู้ปะตรงเสาเนี้ยมีคนยืนอยู่นะ
อ่าใช่ใช่ เออใช่
เธอเคยรู้กันไหม
เออ แล้วทีนี้พวกหนูก็แบบไปถามผู้ใหญ่เนาะ
พวกหนูอะ
กระเทยมันขี้มันขี้มันต้อง
เอาเอาจริงๆนะเรานินทาพี่ครีเอทีฟด้วยนะแบบมึงอีนี่ไปเรื่อยไปเรื่อย
เออ จกตาตอแหล
ไปเรื่อยไปเรื่อย
อะไรอย่างงี้ หนูด่าเลยว่าตอแหลอะไรอย่างเงี้ยสักพักหนึ่งอ่ะเล่า
สักพักหนึ่งเลยไปคุยกับหัวหน้าพี่ใบออฟฟิศเราอ่ะมันมีมันมีแบบพวกคนภูตผีวิญญาณอะไรอย่างงี้จริงไหมเขาบอกว่ามีจริงแต่ว่ายังไม่บอกว่าอยู่ไหนเพราะว่าพวกเธอทำงานที่นี่เดี๋ยวพวกเธอจะอยู่กันไม่ได้จนออฟฟิศย้ายมาปั๊บนั่นแหละพี่พี่ใบก็บอกว่าจะอยู่ตรงนี้เราดันจุดเดียวกับที่พี่ครีเอทีฟคนเก่าเล่า
ใช่
อืม
เราแต่ประเด็นคือตรงนั้นหนูขอเล่าก่อน อันนี้ไม่เคยไม่เคยเล่าที่ไหนเลย มีหนูพี่ลีปูบสามมีมีมีสองคน ตอนนั้นคือเราไม่อยากกลับบ้าน เราทำผิดกฎบริษัทเลยอย่าถ้าเขาดูอยู่อย่าไล่ออกออกนะ หนูแอบนอนที่ออฟฟิศห้องตรงนั้นแหละ
เออเหรอ
เออ ห้องตรงนั้น
มึงเป็นเฮี้ยเนอะ
เออนอนแล้วพอมันมืดพอมาอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้
ก็หลับก็ไม่มีอะไรก็แค่นั้นแหละ
ฮะอีดอกบอกว่าเรื่องนี้ไม่เคยเล่ามึงเคยเล่าแล้วค่ะกูฟังแล้ว
ไม่ ก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันต้องเจออะแต่มันก็จะมีแบบว่าอยู่ดีของมันหล่นเอง เสียงจานมันก็แก๊ก แต่เราก็ไม่ได้รู้สึกกลัวตอนนั้นนะแอบนอนในออฟฟิศพี่ๆเคยแอบนอนกันปะ
มีมีคนแอบนอนแล้วเป็น feel นั้นเหมือนกันที่นี่เลยตรงโซฟาข้างๆห้องที่นั่งพักเมื่อกี้เหมือนแบบพอน้องลงไปข้างล่างแล้วพี่แอมก็ทักแบบเมื่อกี้มีคนขึ้นไปนะอ่าแต่แพทลงคนสุดท้ายอะไรอย่าง
จริง
เออ
จริงๆหนูก็แบบมันก็มีมันก็มีเสียงเสียงนู่นเสียงนี่ที่เป็นแบบเป็น noise นิดนึงแต่เราก็ไม่รู้สึกว่ากลัวก็คือหลับต่อตอนนั้นน่ะนอนที่ออฟฟิศด้วย
จริงออฟฟิศเหมือนอยู่เป็นบ้านอะเนอะพวกเราอะอืม
เป็นบ้านแต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้ทำละย้ายมา
สรุปก็คือมีผีตรงที่เสา
ใช
ใช่
่
ซึ่งซึ่งเขาจะมาบอกสุดท้ายเขามาบอกตอนที่ย้ายออฟฟิศกันมาแล้วว่าอยู่จุดนั้น
ก็คือเหมือนเป็นเจ้าที่แหละนี่ว่า
น่าจะใช่อืม